มโนบรรเจิดชี้เป้า2พระเอกละครวายเรื่องแรกของช่อง7ต้องยอมรับว่าเวลานี้ความนิยมในซีรีส์วายในประเทศไทยโดยเฉพาะละครเรื่อง Boy Love ชายกับชาย หรือเรียกว่าคู่จิ้นหนุ่มวายกลายเป็นคอนเทนต์กระแสหลักแจ้งเกิดให้ดาราหนุ่มๆมากมายไปแล้ว เรียกว่าช่วงนี้มีแพลตฟอร์มใหญ่ๆและสถานีโทรทัศน์หันมาร่วมวงจับกระแสนี้กันเต็มไปหมด แม้กระทั่งช่องทีวียักษ์ใหญ่อย่างช่อง 3 เองก็เตรียมมีโปรเจกต์ซีรีส์วายออกมาให้ชมกันรัวๆในขณะที่คู่แข่งอย่างช่อง 7 สีก็ยังไร้วี่แวว เมื่อไหร่ว่าจะกระโดดลงมาร่วมแจมในตลาดนี้สักที ถึงอย่างนี้แฟนๆวิกหมอชิตเองก็ส่งเสียงเชียร์กันอยู่เรื่อยๆว่าอยากเห็นละคร BL สไตล์ช่อง 7 บ้าง ล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งได้ไอเดียบรรเจิดขอแคสติ้งคู่พระนางเอก ละครวายเรื่องแรกของช่อง 7 เผื่อวิกหมอชิตจะติดใจหยิบไปสานต่อความปัง โดยสองหนุ่มที่ชาวเน็ตรายนี้มองว่าเหมาะที่สุดก็คือคู่เพื่อนซี้ยูโรยศวรรษและเข้มหัสวีร์นั่นเอง พร้อมแนบคลิปของสองหนุ่มผลัดกันหอมแก้มแบบสุดฟินมาเป็นหลักฐานประกอบการจิ้น